ครับผมสวัสดีครับผมครับหลังจากที่เราเคลียร์รถแห่ครับหลายวันครับไม่หลับไม่นอนครับตอนนี้อยู่กับเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงออนไลน์ครับผมครับหรือเครื่องเสียงภายในบ้านไปชมกันครับตัวนี้ข้างในจะว้าวุ่นขนาดไหนครับหลังจากที่ออเดอร์รอมาถึง 3-4 วันครับผมในการทำครับตอนนี้กำลังเร่งผลิตหลายอย่างไม่ว่าเป็นตู้ไม่ว่าเป็นดอกไม่ว่าเป็นอะไรครับตอนนี้ครับลูกน้องก็เริ่มไล่ส่งออเดอร์ที่ค้างครับผมครับนี่ครับแฟดก็มารับของครับผมครับวันนี้น่าจะเต็มรถครับผมเพราะว่าค้างส่งมาหลายวันเพราะว่าบางตัวยังผลิตไม่ทันครับผมครับตอนนี้ก็อยู่หลายชุดครับไม่ว่าเป็น A12 ครับนี่ A12 แล้วก็มานะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งได้ก็สามารถตามของเลยเพราะว่าของมาถึงแล้วครับกำลังใส่ดอกเพื่อจะส่งให้ลูกค้าให้เร็วที่สุดครับไม่ว่าเป็นครับ AB12 ครับตัวขายดีครับนี่ก็เพิ่งมาครับผมก็เพิ่งเสร็จเอาง่ายๆที่มาเพิ่งเสร็จเพิ่งพ่นสีเสร็จครับนี่ครับ ก็เริ่มใส่ดอกทยอยส่งให้ลูกค้าทุกท่านไม่ว่าเป็นเทอร์โบ 18 นิ้วตัวขายดีของเราครับผมครับก็ขายดีอีกหนึ่งตัวครับผมครับทำไมเทอร์โบถึงขายดีครับเพราะว่าลูกค้าชอบแนวดุดันครับตู้บริษัทเราก็มีหลายสูตรมากในการใช้งานแต่ผมบอกเลยครับถ้ากลางแจ้งใครชอบแบบความแรงความโหดเทอร์โบจบแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับ ฝั่งนู้นครับก็กำลังไล่ติดฟีเจอร์ครับฟีเจอร์แผ่นหนึ่งก็หลายตังค์ครับดูน้องตัดเลนครับนี่ตอนนี้ครับน้องแว่นก็กำลังเริ่มใส่ดอกครับนี่ครับดอกก็เป็นดอกทำครับแต่ลูกค้าเลือกใส่ในตู้ดอกก็มีหลายรุ่นหลักพันหลัก 2,000 3,000 4,000 5,000 หลักหมื่นมีครบครับครับฝั่งนี้ก็กำลังทำ network ครับผมนี่ network นี่เป็น network เอกซาวนะครับผมครับใครต้องการไปใส่แหลมพวกตระกูลทอโดแนะนำในตัวนี้ครับเรามีขดลวด1ตัวครับเพื่อปรับ EQ เสียงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในความคมชัดมากขึ้นครับนี่ครับ network เอกซาวครับอยู่ในตู้ A2 ตู้ AB ครับเป็นตัวนี้ที่เราใส่ครับผมครับสำหรับ network ของเราครับผมครับ ทีนี้พาดูช่างในครับช่างในกำลังทำอะไรบ้างครับผมครับไปดูช่างในก่อนครับผมครับนี่ช่างในก็กำลังขันดอก A12 ครับเป็นตู้ตัวแขนของเราครับชุดนี้ลูกค้าก็ถือว่าสั่งชุดใหญ่มากเลยครับพรุ่งนี้รับหน้าร้านหนึ่งชุดเป็นชุดขนาดใหญ่ครับผมครับ ในตู้ A2 มีอะไรบ้างครับผมครับ นี่ครับเรายังมีแหลมไหมมีแหลมหนึ่งดอกครับผมสลับใส่หนึ่งตู้ครับ พร้อมด้วยดอกกลางครับผมดอกกลางโกโกลิครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกครับดอกกลางก็มีหลายเกรดมากครับดอกหลักร้อยหลักพัน 2,000 3,000 4,000 5,000 มีครบหลายดอกแล้วแต่ลูกค้าต้องการหรือตามงบลูกค้าถ้า ฟังในบ้านออกงานเล็กๆน้อยๆแนะนำตัวนี้ก็พอครับแต่ถ้าต้องการแบบแนวเล่นสดแนวอะไรครับแนะนำเป็นตระกูลซาวเทคที่พวกใส่บนรถแห่ของผมจะได้ประสิทธิภาพเสียงที่ดีมากขึ้นครับสำหรับตอนนี้ครับผมครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนกประกอบของเราครับไม่ว่าเป็น horn แต่งเนี่ย horn แต่งครับ horn แต่งวันนี้ก็จะเริ่มส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่าออเดอร์ horn แต่งเยอะมากครับผมบอกเลยครับผมทำมันเล่นแต่ไม่คิดว่าประสิทธิภาพการใช้งานมันจะดีขนาดนี้และผลตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับตอนนี้ออเดอร์ horn แต่งครับจะทะลุถึง200ดอกแล้วครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับ horn แต่งเอกซาวของเราถือว่ามันมากครับผมวันนี้แฟดก็รับหน้าที่ส่งถึงที่ปลอดภัยด้วยกันไหมครับมีแตกไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีแตกโอ้โหครับแฟดนี่ก็เราก็ใช้คนส่งแฟดเป็นหลักในการส่งว่าตอนเย็นครับก็จะวิ่งมาเอาของครับเพื่อไปส่งให้ลูกค้าทุกท่านถึงมือแน่นอนครับผมครับโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับแผนกประกอบความวุ่นวายของวันนี้ครับผมคุณครับผม